อะไร สวัสดีค่ะทุกคน
เราได้ไปเที่ยวแล้ว สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซ
เอา
อ่าตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
<laughs> วันนี้จะอยู่ไหนฮะ โอ้
ไปเที่ย
จะไปเที่ยวไหนฮะ
ว NewZealand
NewZealand ไปทำอะไรที่ NewZealand
ไปที่กายอยากไป กายอยากไปที่หมู่บ้านฮอบบิทเหมือนใน Lord of the Rings
โอ้รอแล้วเป็นลิงเหรอฮะเกสอยากไปทำอะไร
ส่วนหนูว่าอยากไปเล่น zipline กับเป็นลูกบอลที่
กิ้งลงจากเขาใช่ไหมคะอ๋อ
ลูกบอลห่วงยางที่เราจะเข้าไปแล้วเราก็กลิ้งลงมา
<laughs> เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่มาม้าอยากไปทำอะไรคะ
มาม้าอยากไปทำสวย
ทำสวยฮะ ไปทำสวยที่ NewZealand เนี่ยฮะ
ใช่
อ่า
NewZealand เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องสปาโคลนนะคะโคลนเขาดีพอกแล้วจะแบบผิวพรรณผิวสวย้เด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ
โอเค
ไปแช่น้ำร้อน hot spring ค่ะ
โอ้เหรอคะอ่ะทำไมต้องบอกก่อนเลยนะ ประเทศ NewZealand นี่ธรรมชาติสวยงามมาก
ใช่ โอ้โหแบบ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมให้หมดเลย เก็บไฮไลท์ของ NewZealand ดีไหมคะ ดีไหมคะ
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
เที่ยวนี้พาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ เออ อ่าโอเค
ไม่ไม่รอแล้วค่ะ ไปเช็คอินกัน
อ่า ไป
สิงคโปร์สี่ท่านค่ะอ่าแต่ก่อนที่เราจะไป NewZealand นะคะ เราจะบินไปต่อเครื่องที่สิงคโปร์ก่อน ซึ่งเที่ยวนี้เนี่ย เราใช้บริการของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งตอนนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
โอ้ อันนี้ อันนี้ไม่ธรรมดานะฮะอันดับหนึ่งของโลกเลยฮะ โอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูดีกว่าว่าอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยโหจะดีเลิศแค่ไหนนะคะ
้ เขาจะ เนี่ย
อ่า ตอนนี้นะ boarding pass เราเรียบร้อยแล้ว ไปดีกว่าค่ะ
พร้อมยัง พร้อมยัง ไปเลยค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าเล้า SilverKris Lounge นะคะซึ่งต้องปกติเนี่ย
อ่า
คนที่จะเข้าที่นี่ได้คือต้องบิน Business Class ขึ้นไป หรือมีบัตร KrisFlyer Elite Gold ขึ้นไปนะคะ
อ๋อแต่เราไม่ได้ใช้สิทธินั้นนะฮะเรามาด้วย
ใช่เราใช้สิทธิ์ Star Alliance Gold นะคะก็
อ่า อ๋อซึ่ง
บัตรหนึ่งใบผู้ติดตามได้หนึ่งคน
โอ้โรงแรม <laughs> ใครคิดว่าโรงแรมเลยอ่ะ มันหรูมาก
เดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรรองท้องกินข้างในเรากันดีกว่า
อ่ะไปดู ได้เดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยค่ะ โอ้ เก้าอี้ฮารุฮารานะคะหม่าม้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ ที่สำคัญคือ
โอ้โห เหมาะกับมาดามแอนมากนะ
Wi-Fi
เดี๋ยวเราพาไปชมรายอาหารด้านนั้นนะคะ อ่า นี่ค่ะรายอาหารมีอะไรบ้างครับหม่าม้าค่ะ
มีผัดไทยกุ้งค่ะ
โอ้ยมีอาหารร้อนเลยนะฮะ อุ้ยมีส้มตำก็มี
หนูเอาเลยอะ
เอาส้มตำอ่ะ
ตาม
แล้วก็
นี่
ก่อน
มี
อะไรฮะ
ที่จะไป
เป็ดค่ะ
มีพะโล้ มีเป็ดอุ้ย
อ่าอาหารดีนะคะเนี่ย
อาหารเขาดีมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมี
Jasmine rice
ข้าวผัดนะคะ ตรงนี้เป็นซุปมักกะโรนี
โอเคนี่เป็นซุปมักกะโรนีด้วย
นะคะ ก็สามารถแกะซีลแล้วก็ตัก
ได้
อันนี้เป็นซุปครีมเห็ดค่ะ
อืม มีแกงด้วยนะคะ นี่เป็นพะแนงนะ
สตูหมู เขาบอกว่าเป็นสตูหมูค่ะ
ดูป้าดูเหมือนพะแนงเลย
สตูสตู
เหรอนี่
สีมันจะอาจจะเหมือนพะแนงแต่มันเป็นแดง
อ่านี่อ๋อ นี่พะแนงอยู่นี่อ่า
นี่
พะแนงเนื้อ
อาหารน่ากินไปหมดเลย
อาหารดีมากเลยนะคะ อ่า พออาหารไปด้านขวานี่จะเป็นเครื่องดื่ม soft drink นี่ มียันน้ำมะพร้าวเลยค่ะ มาม่าค่ะ
ทำไมดีขนาดนี้
เออนี่ แล้วก็หยิบได้
นี่จะบอกว่า
ตรงนี้ต้องเสียตังค์เพิ่มไหมคะ มาม่าค่ะ
ไม่ต้องเสียเลย
ไม่ต้องเสียเลยเหรอคะ
คือจะบอกว่าเราได้ยินกิตติศัพท์ของเราที่นี่มานานแล้ว
เออ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ นี่ฮะ นี่ไอติมอันเนี้ย
นี่ป๊าป๊า
ฮาเกนดาสเลยนะคะ
มีสตรอเบอรี่วานิลา
อ่า
ยี่ห้อไทยเดนมาร์กไทยๆเราก็มีนะคะเราจะกินอะไรคะ
โอ้นี่นี่แบบอันนี้ค่ะ เอาอันนี้ อันนี้ปกติแพงนะ <laughs> นี่เครื่องชง
ปลาไข่เจียวดาแบบ
อ่า เอาไหม
หนูว่าสู้ตายเต็มที่
สุดใจเต็มที่เลย <laughs> แล้วก็จะมีขนมไทยด้วยนะคะ ตรงนี้
เครื่องชงกาแฟด้วย
อันนี้เป็นขนมไทยนะ โอ้โห นี่อะไรคะหม่าม้าค่ะตู้นี้
ติ่มซำค่ะ
ติ่มซำอ่ะ
ถ้าเป็นที่อื่นจะเห็นแค่ขนมจีบซาลาเปานะคะที่นี่มีแม้กระทั่งบะจ่างสุยกล้วย
อ่า <laughs> โอ้โห
เอาดิ
ทำ โอ้โห
นี่ล่ะ
วานิลาค่ะ
คุยอย่างนี้เลยฮะ
อ่า สำหรับใครที่ชอบดื่มไวน์นะคะ นี่ มีไวน์ให้ดื่มฟรีด้วยนะคะ หรือใครชอบกินชานะคะ นี่ ชาไทยยังมีเลยนะ อันนี้เป็น เลมอนแกลสตะไคร้นะคะ โอ้โห ติ่มซำอร่อยมาก หายไปไหนมาแล้ว
กินอากาศไปไง
กินอากาศแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
หายไปหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ หายไปไหน
หา
โอ้โห อร่อยไหม โอ้โห ไม่ทันถ่ายติ่มซำกายเลย เป็นไงเกส
ส่วนผัดไทยนะคะเส้นเหนียวมาก
อร่อยเหรอ หนึบมา โอ้โห เล้าเขาดีจริงๆนะฮะ SilverKris นี่ต้องยอมยกนิ้วให้เลยฮะ
ใช่
อาหารดีมาก แล้วก็หลากหลาย
ถูกต้องคือ
แล้วก็พรีเมียมมาก
อร่อยมาก
ส้มตำอร่อย
คือกินเอาอิ่มได้เลย
ส้มตำจืดสำหรับเด็กๆนะฮะ โอเค เยี่ยมไหม อ่ะ เดี๋ยวเราอิ่มให้เต็มที่กันเลยนะ ขอตัวกินกันค่ะก่อนเดินทาง ไปขึ้นเครื่องค่ะ
ป๊าเราไปลำนี้เหรอ
ลำนี้เหรอครับ Singapore Airlines เอากายไม่ได้ว่าบินไปเองอะครับ กายกระปือปีกไปเองได้ไหม
อืม
<laughs> อ่าไปคำลำนี้แหละ Singapore แอร์ไล
เนี่ยหนูก็มีปีกแล้วไง
น์ ไหน <laughs> งั้นไปเองนะ <laughs> Welcome Hello ที่นั่งอะไรครับหม่าม้าค่ะ โอเค นี่ค่ะเก้าอี้กว้างขวางสะอาดดีนะคะ อ่า ตรงนี้ที่เราค่ะ อ่า เกรซนั่งกับป๊านะ ส่วนกายนั่งกับหม่าม้านะคะ
เป็นที่ประดับ
อุ้ยเก้าอี้ก็กว้างเหมือนกันนะคะ ฮะ
กว้างมาก
กว้างมากนะ
Kiss World
กว้างไหมครับกาย
อืมแต่มีเขียนว่า Kiss World เนี่ย
อะไร
Kiss World
โอ้ โอเค โอ้น้องเกรซทำอะไรคะ
ป้าเขาไม่รู้ให้เสียบชาร์จแบต
โอ้ชาร์จแบตมือถือดูเหรอคะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้หนูดูแบบคลิปนี่แบบดูไปเยอะมากก็แบตหมดใช่ไหม
<laughs> แบตจะหมดค่ะแล้วอะไรคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขามีหูฟังมาให้ด้วยสามารถ
ให้ฟรีเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้เนี่ยแจกคนละอันเนี่ย
ค่ะ เอากลับบ้านได้เลย
complimentary เลยนะคะ compliment from นะคะโอ
ใช่ค่ะก็
้ดีจังเลย
จะมีหัวเสียบให้ขึ้นเครื่องบิน
อ่า เดี๋ยวเราจะได้ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ
ค่ะดีที่สุดเลย
เคสขามีอะไรมาให้ด้วยค่ะ โอ้อะไรคะเนี่ย
นี่เขามีหูฟังอันนั้นมาให้ด้วยนะ
ฮะ Star Wars เหรอคะ
อันนี้เอากลับบ้าน
โอ้มีหูฟังแบบเด็กๆอันนี้ให้เลย Frozen ค่ะโอ้ยดีไหมคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีไหม
มีสตาร์ ฟันหนูน่ารักมากเลยอ่ะอ่าอ่าอ่าแกะ
อืม แกะเลยค่ะ อ่าได้เอามาชิ้นแรกแล้วค่ะอะไรคะ
เป็นจิ๊กซอว์ค่ะ
โอ้จิสติ๊กซอ Frozen เหรอคะ โอ้
แต่เดี๋ยวเรา
สเฟรนใช่ป่ะ
ใช
คริสตอฟ
่
<laughs> มีอะไรอีกอ่ะอันนี้อันหนึ่งแล้ว
อ่าอันนี้อันที่หนึ่งนะคะแล้วตรงนี้
อีกอันหนึ่งอ่ะ มี Star Wars มาดูหน่อยสิมีอะไร
อะไรไม่ เป็น Star Wars เหมือนจะเป็นสมุดระบายสีนะคะน่ารักอ่ะ
ไหนคะ แกะหน่อยไหมคะอ๋อมีสีให้ด้วยเหรอ
แกะแกะแกะ ใช่แต่มีให้สามสีแฮะ
อ๋อ เอาละค่ะออกมาแล้วโอ้เปิดได้ดูหน่อยค่ะ
ว้า
โอ้มีกล่องสีเก็บไว้ตรงนี้จะได้ไม่หล่นด้วยเนาะ
ใช
อื่
ค่ะ
ม
อุ้ยอันนี้สวย
ตาอุ้ย อุ้ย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 สวยอุ้ยถ้าระบายด้วยสามสีน่าจะสวยนะคะ
อันนี้สวยเหมือนกัน
ดีไหมลูกชอบไหม
ปกติหนูก็เป็นคนระบายทุกสีอยู่แล้วนะ
ซิงสิงคโปร์แอร์ไลน์ดีไหมคะ ดีมากนี่ค่ะมีผ้าอีกโอ้โหผ้าร้อนให้ด้วยโอ้ <laughs> อ่าน่ากินค่ะ ทำอะไรกันทำอะไรกัน
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ สนุกเลย สนุกเด็กๆก็เลยนะ เราก็นอน บ๊ายบาย
Nice day.
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเดินทางมาถึงสนามบินชางจีที่สิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะคะ คือต้องบอกก่อนว่ามันต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่เนี่ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาไปชม benefit ต่างๆ จากการบินแอร์นิวซีแลนด์นะคะ ไปสู่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ อ่า ไป บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย